กระโดดข้ามพอดี เฮ้ย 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 กูได้แว่น กูได้แว่น กูได้แว่นมา
ไอ้สัตว์มึงได้หมดเลยนี่หว่ามันได้สามอันมึงได้อะไร
กูได้ยากับแว่นนะแค่นั้นอะ เอช พี Potion Attack Potion แล้วก็ Glasses แค่นั้น ไอ้เหี้ย
แว่นบวกอะไร
Static Damage ห้าร้อย
เฮ้ยขอดิขอ
luck บวกสิบ Magic บวกสี่ เออเอาไปเอาไป
ไอ้สัตว์กูก็นึกว่ามันจะ drop เยอะ
เจอ เจออาวุธเอ้ยเจอชุดมังก็นะเพื่อนเอ้ยเดี๋ยว
ๆหึ
ทำไม test ไม่ได้
อะ เอะ
test ไม่ได้ ไอ้เหี้ย ตีตั้งนานกูไม่ได้เหี้ยอะไรเลยไอ้สัตว์ ดอกชิ้นเดียวไอ้เหี้ยกดยาดอกเลดด้วย
ไอ้เหี้ยเทรดเทรดก็ไม่ได้ไอ้สัส
แม่งดอกมาชิ้นเดียว เมื่อกี้ใครไปตีลาดบอลวะมึงเองวะ
เหี้ยกูแบบตายพอดีเมื่อกี้
ไม่ใช่กูเหลือเลือดมานิดนึงแล้วกูก็เดินออกมา
ไม่น่า
เพราะมันกำลังจะชาร์จบีมไง
โอ้โห ไอ้เหี้ยเรามึงได้หมดเลย
ไอ้เหี้ย
เราได้แค่นี้เหรอวะ
ดอกมันสามอันไอ้สัตว์มียามิวแทนแค่เนี้ย
ดามูเตนบอกบอกอะไร
เอช พี พันห้าสามสิบวันนาที
เหี้ยจะร้องไห้เหรอ